A I Podcast. Worldwide.
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะทำให้หลายคนเอ่อตกงานได้เลยนะ ในอนาคตอันใกล้นี้ถ้าไม่รีบปรับตัว
โห เปิดมาก็ขนลุกเลยค่ะ แต่ก็น่าสนใจนะคะว่าจะคุยเรื่องอะไรกัน
<laughs> ล้อเล่นน่าจริง ๆ แล้วเราจะมาแกะไอเดียธุรกิจครับ จากยุค เอ ไอ นี่แหละ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ไปเจอมาจากช่อง YouTube ชื่อ Silicon Valley Girl
อ๋อ ช่องดังเลยนะคะ
ใช่ครับ ในวิดีโอชื่อ High Income เอ ไอ Business Ideas for twenty twenty-five No Coding No Budget แปลง่ายๆก็คือไอเดียธุรกิจ เอ ไอ รายได้สูงปี สองพันยี่สิบห้า แบบว่าไม่ต้องเขียนโค้ด ไม่ต้องมีงบเยอะ
ว้าว ฟังดูดีมากเลยค่ะ แบบนี้สิคะที่น่าสนใจ
เขาบอกว่านี่เป็นยุคทองเลยนะ ของคนตัวเล็กๆ ที่จะสร้างธุรกิจของตัวเอง
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า มีไอเดียอะไรบ้างคะ
ครับ ประเด็นแรกเลยนะ เขาบอกว่า ถึงแม้พวกบริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Google Microsoft เนี่ย จะดูเหมือนครองตลาด เอ ไอ ไปแล้ว
ค่ะ ดูเหมือนจะผูกขาดไปแล้ว
แต่จริง ๆ แล้วมันยังมีช่องว่างอีกเยอะมากเลยสำหรับธุรกิจเล็ก
อ๋อเหรอคะ ช่องว่างแบบไหนคะ
ๆ คือช่องว่างในการแก้ปัญหาที่มันเฉพาะกลุ่มมากๆอะครับ niche problem ที่พวกยักษ์ใหญ่อาจจะมองข้ามไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนปัญหาเล็กๆ ที่บริษัทใหญ่ไม่สนใจจะลงมาทำเอง
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วที่สำคัญคือเครื่องมือ เอ ไอ สมัยเนี้ย มันช่วยให้คนเดียวก็สร้างธุรกิจได้ง่ายขึ้นเยอะมาก
จริงเหรอคะ ปกติสร้าง Product นี่เรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ แต่ตอนเนี้ยไม่ว่าจะเขียนโค้ดก็มี เอ ไอ ช่วย ออกแบบกราฟิกก็ใช้ Canva หรือ เอ ไอ อื่น ๆ ได้
อ๋อ ค่ะ
หรือแม้แต่ทำการตลาด เขียนสคริปต์ก็มี Poppy เอ ไอ อะไรแบบนี้ช่วย เขาเลยใช้คำว่า product is commoditized นะครับ
อ่า ก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์มันเข้าถึงง่ายขึ้น ใครๆก็ทำได้แล้ว
ถูกต้องครับ ไม่ต้องมีทีมใหญ่เหมือนเมื่อก่อน
เหมือนกำแพงในการเริ่มธุรกิจมันต่ำลงมากๆเลยนะคะ
ใช่เลย บวกกับตลาด เอ ไอ ที่เขาว่ากันว่าอาจจะใหญ่ถึงเอ่อ หนึ่งจุดสาม trillion ยู เอส dollars ภายในปี สองพันยี่สิบ
โห เยอะมาก
การเข้าไปตอนนี้ก็เหมือนเราโต้คลื่นลูกใหญ่ มันจะพาเราไปข้างหน้าเอง ผลิตคอนเทนต์หรือ Content Factory
Content Factory
ครับ คือเดี๋ยวนี้ธุรกิจหรือพวกคนดัง Influencer ต้องอยู่หลายแพลตฟอร์มมาก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้ง TikTok YouTube Facebook ไอ จี เยอะไปหมด
ไอเดียนี้คือการใช้ เอ ไอ มาช่วยสร้างแล้วก็กระจายคอนเทนต์แบบอัตโนมัติเลย
อ๋อ เช่นยังไงคะ
เช่น เอาบทความยาวๆ มาให้ เอ ไอ สรุปทำเป็นวิดีโอสั้นๆ หรือเอาไฟล์เสียงมาแปลงเป็นข้อความหลาย ๆ ภาษาได้เลย
โห อันนี้ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะการกระจายคอนเทนต์เนี่ย
ใช่ครับ อีกไอเดียที่ล้ำไปอีกขั้นคือ ผู้ช่วย AI อัจฉริยะสำหรับธุรกิจเล็กครับ AI Agents for Small Businesses
AI agents มันต่างจากแชทบอททั่วไปยังไงคะ
ต่างกันเยอะครับ มันไม่ใช่แค่ตอบตามสคริปต์ที่ตั้งไว้
ค่ะ
แต่มันเหมือนเป็นเอ่อพนักงาน AI ที่คิดเองได้นิดหน่อย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
โห ขนาดนั้นเลย เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น รับออเดอร์ร้านอาหารออนไลน์แบบครบวงจรเลย หรือช่วยฟรีแลนซ์หางานที่ตรงโปรไฟล์จริงๆ
ค่ะ
หรือที่เขาเล่าคือ แม้แต่โทรไปต่อรองค่ารักษาพยาบาลที่แพง
จริงเหรอคะ ทำได้ด้วยเหรอเนี่ย
ๆ ครับ แล้วที่สำคัญคือสร้างได้โดยไม่ต้องเขียนโค้ดเองนะ ใช้แพลตฟอร์มอย่าง VoiceFlow ช่วยสร้างได้
ล้ำมากค่ะ เหมือนมีพนักงานดิจิตอลส่วนตัวเลย แล้วมีไอเดียที่แบบว่าง่ายกว่านี้ไหมคะสำหรับคนไม่ถนัดเทคโนโลยีจ๋า
มีครับ อันนี้น่าจะง่ายสุดเลยคือการขาย prompt
ๆ ขาย prompt prompt ที่เป็นคำสั่ง AI เหรอคะ
ใช่ครับ prompt คือคำสั่งที่เราใช้สั่งให้ AI ทำงานนั่นแหละ ไอเดียคือเราคิดสูตรคำสั่งเจ๋งๆ
อ๋อ
ที่ทำให้ AI สร้างผลงานดีๆ ออกมาได้ แล้วเราก็เอาสูตรคำสั่งหรือ prompt เนี้ยไปขาย
ขายที่ไหนคะ
บนแพลตฟอร์มอย่าง Prompt Base อะไรแบบนี้ครับ มีคนยอมจ่ายเงินซื้อ prompt ดีๆ นะ
หรอคะ
อาจจะทำเป็นชุดๆ เช่น ชุด prompt สำหรับสร้างโลโก้สไตล์ cyberpunk หรือชุด prompt สำหรับเขียนแคปชั่นการตลาด
โห เป็นไอเดียที่ฉลาดมากเลยค่ะ ไม่ต้องสร้างอะไรซับซ้อน แค่ขายไอเดียคำสั่ง
ใช่ครับ ไม่ต้องเขียนโค้ด ไม่ต้องทำ Product เองเลย
แล้วด้านการศึกษาล่ะคะ AI น่าจะช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ ไอเดีย Tutor AI หรือ AI Tutors โดยเฉพาะด้านการเรียนภาษาเนี่ย ศักยภาพสูงมาก
อ๋อค่ะ
แอป AI มันสอน ฝึกฝน แล้วก็ให้feedback การใช้ภาษาได้ แบบค่อนข้างดีเลย ต้นทุนก็ต่ำกว่าจ้างครูจริง ๆ เยอะ
แล้วทำเงินยังไงคะ
ก็อาจจะเก็บค่าสมาชิกรายเดือน หรือไปร่วมมือกับโรงเรียน สถาบันสอนภาษาก็ได้ ตลาดนี้มีแนวโน้มโตมาก ๆ ครับ
จริงด้วยค่ะ การเรียนภาษาเนี่ยต้องการฝึกฝนเยอะ AI น่าจะช่วยได้ดี อีกตลาดที่น่าจะใหญ่ไม่แพ้กัน ก็น่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองไหมคะ
ใช่เลยครับ AI ด้านการเงินส่วนบุคคล หรือ AI in Personal Finance
ค่ะ
ลองนึกภาพว่ามีผู้ช่วย AI คอยดูการใช้จ่ายของเรา แนะนำการลงทุน จัดพอร์ตให้ หรือแม้แต่วางแผนภาษีให้เราอัตโนมัติ
โหดีเลยค่ะ ช่วยให้คนทั่วไปจัดการเงินได้ดีขึ้นง่าย ๆ เลย
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีแอปอย่าง Cleo หรือ Plum เริ่มทำอะไรแบบนี้แล้ว ตลาดนี้ก็ใหญ่มากๆครับ
ฟังดูมีแต่โอกาสน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วสำหรับคนที่เอ่อเพิ่งเริ่มเลย อยากจะลองทำควรเริ่มจากตรงไหนดีคะ
คำแนะนำสำคัญที่เขาให้ไว้ในวิดีโอนะครับ คือ เริ่มจากการแก้ปัญหาของตัวเองก่อน Solve your own problem first.
อ๋อ แก้ปัญหาตัวเอง
ใช่ครับ เพราะเราจะเข้าใจปัญหานั้นได้ลึกซึ้งที่สุดไง แล้วเราก็จะเป็นลูกค้าคนแรกที่ต้องการมาตรฐานที่ดีที่สุดจากสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ เข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้
ครับผม และอีกอย่างที่สำคัญมากในยุคนี้คือ ต้องเปิดใจลองใช้เครื่องมือ AI ใหม่ๆ ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากจริง
คนที่พร้อมเรียนรู้ปรับตัวได้ไวเนี่ย เขาบอกจะเหมือนกลายเป็นยอดมนุษย์เลยนะ Superhuman
ๆ Superhuman
คือสามารถเปลี่ยนไอเดียในหัวให้กลายเป็นจริงขึ้นมาได้เร็วมากๆ ด้วยความช่วยเหลือจาก AI
โห ฟังแล้วเหมือนมีพลังไฟลุกขึ้นมาเลยนะคะ
ครับ
โอกาสมันเปิดกว้างมากๆ จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์เยอะ หรือมีเงินทุนมหาศาลเลย
แค่มีความคิดสร้างสรรค์ และก็มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ AI เท่านั้นเอง
ใช่เลยค่ะ
คำถามที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อก็คือ มีปัญหาอะไรในชีวิตประจำวันของตัวเราเองบ้าง ที่เรารู้สึกว่า เออ AI น่าจะเข้ามาช่วยแก้หรือทำให้มันดีขึ้นได้
น่าคิดมากๆค่ะ
บางที่คำตอบนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจไอเดียใหม่ๆ ของใครหลาย ๆ คนก็ได้นะครับ
เป็นไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวใหม่ๆ ที่น่าสนใจกันได้อีกในครั้งหน้าเวลา เจ็ดโมงเช้าทุกวันค่ะ
สำหรับวันนี้ผมกับพัดลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
A I Podcast. Worldwide.